พวกเรากับ
เรียน
หลาม
วันนี้พวกเราจะมาเดินแฟชั่นโชว์กันนะ เอ๊
เย้
บอกตามตรงนะครับว่าที่เรากลับมาเล่น map นี้ก็เพราะว่าเราไม่รู้จะเล่น map อะไรแล้ว
<laughs>
map นี้เป็นได้แค่ map สำรองสินะเนี่ย ไม่ใช่ map สำคัญ
เป็นอะไรของนาย
เอาล่ะทุกคนนะเราก็ไปดูกันได้เลยดีกว่ามาดูซิว่าวันนี้เราจะได้โจทย์อะไรในการแต่งตัวบ้างแต่ฉันขอที่หนึ่งนะวันนี้ไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน let's go
ไปแล้ว
ไปด้วย
ไปด้วยเลิกคาบแล้วครับ
เอาล่ะทุกคนครับเราเข้ามาอยู่กันในเกมกันแล้วแล้วตอนนี้ก็จะเริ่มกันแล้วนะพวกนายมาดูตรงนี้ดีรู้สึกว่าห้องนี้จะมีคนแต่งสวยมากเลยนะเว้ย
เฮ้ย
เออ
ได้ดูอันดับมีแต่ผู้หญิงโอ้โหไม่มีผู้ชายยืนเลย
<laughs>
เราจะเป็นผู้ชายที่ได้ยืนบนนี้โอเคไหม
โอเค
โอเค
มาดูซิว่าโจทย์นั่นคืออะไรทุกคนครับในโจทย์แรกของวันนี้น่ากลัว เอเลี่ยนคือไม่ต้องแต่งก็น่ากลัวอยู่แล้วอันนี้น่ากลัวไหมเนี่ยโอ้ยน่าจะน่ากลัวอยู่นะทุกคนหน้าตาแบบหนวดเยอะๆนี่หน้าแบบนี้เฮ้ยน่ากลัวสุดๆแล้วพวกนายน่ากลัวยังตอนเนี้ย
เออฉันมาไม่ค่อยเลย
ส่วนฉันนี่เหมือนหลุดออกมาจากกรงขังเลยอะ
ว้ยอะไรเป็นนักโทษนะ
<laughs> เหมือนสัตว์ประหลาดเว้ย
<laughs>
อ๋อ โอ้ยนี่โอ้โหควายอลังการบอกเลยมีสิทธิชนะเอ้ยแบบนี้แบบนี้เออนี่แบบน่ากลัวแล้วก็ถ้าวิ่งวิ่งน่ากลัวก็วิ่งแบบนี้เลยนี่ เอ้ยไม่เอามันดูไม่ที
เอ้ยเวลาจะหมดแล้ว
ของฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วเว้
เออ
ของฉันก็เสร็จ
ย
ไม่ได้ละเดิน
แล้ว ใครแต่งมาแบบเน้นสวยแบบไม่เน้นน่ากลัวเนี่ยไม่โหวตให้นะเอาจริงนะ
เออเออไม่โหวตให้ละกัน
ใช่เลยใครไม่ตรงโจทย์นี่ไม่โหวตให้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห คนแรกมา
โอ้ยนี่น่ากลัวมาก
เฮ้ยน่ากลัวอยู่เฮ้ยฉันให้สี่เลย
เอ้ยสีด้วยทำไมเขามีอีโมจิแบบอุนุมิด้วยไง
เออนั่นดิ
ทำยังไงเนี่ย
เฮ้ยเอเลี่ยนเอเลี่ยนดูดิ
เอเลี่ยน
แต่ฉันเลยล่ะ
<laughs> อันนี้เป็นการน่ากลัวที่แบบโอ้โหใช้ได้เลยนะเอาไปสี่เหมือนกันคนนี้อะไรคน
เอ
อ่า
นี้แบบยังมีความสวยอยู่อ่ะ
เฮ้ยฉันให้หนึ่งเลย
เอาไปสองคะแนนไป
เออฉันก็ให้สองคือดูมีความสวยปนด้วยไม่เอาต้องน่ากลัวสุดๆดิ
ใช่ใช่ต้องเห็นแล้วร้องไห้อะไรแบบนี้ส
ใช่
เอิ อดูตาฉัน
เฮ้ยเขาจะกบแล้วว่าเอ้ย
เป็นไงน่ากลัวไหม แบบเทพเจ้ามังกรอะไรเงี้ย
เออฉันว่าไม่ค่อยน่ากลัวเลยเจ้ากบ <laughs> เอาไปสองคะแนนละกัน
ว้าย
เออฉันให้สามแล้วกันนะให้สาม
มาดูหน้าเกงมาขามมากเลยนะเนี่ย
เจ๊ขามเว้ย
โอ้โหเก่งขาม
เอ้ยตาฉลามมา
เฮ้ยฉลามอ่ะ
เออ
โอ้โหดูตา
อ่ะฉันในสามแล้วกันเนี่ย
เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยฉันดูไม่ออก
เออผู้หญิงเหรอโอ้ย
โอ้
อ๋อ
ย
เอาไปหนึ่ง
อ๋อหนึ่งเลยหนึ่งเลย
หนึ่ง น่ารักอันนี้น่ารัก
อ่ะโอ้โห
โอ้โหแต่งน่ารักแบบนี้ไม่ต้องมาการแข่งขันนี้ครับผมการแข่งขันนี้คือต้องตามโจทย์เท่านั้น
เฮ้ย ใช
ใช่
่
ถ้าพวกเราอยู่ในห้องต้องตามโจทย์ถึงจะได้คะแนนเว้ย
เออ
เอาอีกแล้ว
โอ้ยเอาล่ะมาดูซิว่าอันดับจะเป็นไงทุกคนครับ
เฮ้ย เฮ้ยเออฉันอันดับสี่
เฮ้ย แต่อันหนึ่งน่ากลัวจริงยอมรับเลยนี่
<laughs>
เหมือนเป็นไดโนเสาร์ที่มีผมไหมไอ้คริสต์มาสอันต่อไป
เอ้ย
คริสต์มาสนี่นี่มันคิดเยอะๆใช่ไหม
นั่นมันคิดมาก
ว้าย
อะไรนี่
ใส่อันนี้ทุกคนครับแล้วลองหมุนดูโอ้โหดูดิโอ้ใช้ได้เลย
เฮ้ยเครื่องประดับน้อยจริง
โอ้ฉันไม่มีชุดที่มันดูเป็นคริสต์มาสเลยแม่
ๆเออ
ฉันก็ไม่มีเหมือนกันเนอะ
ทำไงดีนี่ทีนี้
โอ้ดูเป็นคริสต์มาสอยู่แต่เป็นเหมือนของผู้หญิงอ่ะเนี่ยมันดูไม่เป็นผู้ชายเลยแม่
คริสต์มาสคริสต์มาสอยู่ที่ไหน
อ่าประมาณนี้น่าจะโอเคอยู่นะทุกคนดูดิโอ้ยเวลาจะหมดแล้วแป๊บเดียวเองอ่ะ
สิบวินาที
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โหไม่นะทุกคนโจทย์นี้
เอาอะ ชุดแต่งน้อยน้อย
เออเอาล่ะทุกคนคนแรกนี้นะคะมาดูซิว่า คริสต์มาสนั้นเป็นยังไ
เออ
อ่าเอาหน้าหนาวแหละอ่าหน้าหนาว
ง อ่าเอาไปสามสาม
ฉันว่าคนนี้น่าจะไปทำงานในวันคริสต์มาสนะเนี่ย
<laughs>
โจทย์นี้มันค่อนข้างกว้างนะคนเอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเอเลี่ยน
ยเอเลี่ยนมา
ไม่มาไว
เออเอาไปสามแล้วกันนะสามเอ้ยตาฉัน
เฮ้ยขอจะกดแล้วว่า
นี่เดินมาแล้ว
อะ โหตัวอะไรนี่
<laughs> เอาอย่างน้อยก็มีหมวกคริสต์มาสอยู่นะเออ
ไหนวะ
นี่
ฉันพยายามมองอยู่อยู่ตรงไหนอ๋อ
นี่ไงด้านหลังไงเห็นไหมเออ
อ๋อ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 
ฉันไม่รู้จะพูดอะไรเลยเห็นการแต่งตัว
โอ้โหมันพูดไม่ออกขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่ดูของฉันดูของฉันเว้ย
อะไรเนี่ยโหจืดชืดว่ะ
นี่หน้าตาหนาวจนฟันออกเลยเห็นไหม
โอ้ยเอาไปหนึ่งพอ
อ่ะฉันในสามในสามเว้ยเอเลี่ยนจะร้ายเกิน
ฉันใจร้ายอยู่แล้ว
สามก็ยังโอเคนะเอเลี่ยน
มีกระเป๋าต้นสนด้วยนะเว้ย
อ่ะเปลี่ยนเป็นสองทันไหมนี่อ่ะเปลี่ยนสองเป็นสองอ่ะ
อ๋ออะไรกรรมการใจโลเลนี่หว่าคนนี้ก็ออกแนวน่ารักเอาไปสามพอ
หนึ่งไปเลย หนึ่งไปเลย
เฮ้ยโหอะไรอ่ะ
เอาไปสอง
น่ารักไงมันไม่ตรงธีมไงอย่าลืมสินี่มันธีมคริสต์มาสนะเว้ย
เอาแล้วคริสต์มาสเขาน่ารักไม่ได้หรือไง
ไม่ได้
ไหนฉันไปไหนมั่วแล้ว
ฉันว่าบางทีเอ้ย
เอ้ย
ฉันได้อันดับหนึ่งอ่ะเหรอเนี่ย
จะได้ที่สอง
ฉันได้ที่สามแล้วประเด็นคือห้องเหลือแค่ห้าคนเหรอเมื่อกี้ไอ้ rockstar วะ
เอ้ย
เออ ย
แต่งเป็นฮิปฮอปแทนได้ไหม
ทีนี้คือหน้าหนาวเต็มเลยทุกคนดูดิแล้วก็มีหัวเอเลี่ยนด้วยโอ้โหมันเหมือนมันสลับกันน่ะของที่มันต้องใช้กระโจนมันไม่มา
โอ้ยโยกหัวเอ้ยเอ้ยโยกหัว
โอ้โห
ว่าย
มันล็อกขนาดนั้นเลยอ่ะเฮ้ยมันมีกีตาร์ให้ฉันแล้วป่ะนี่อยากได้กีตาร์จังเลยสักอันหนึ่งเอออันนี้คืออะไรครับเนี่ยทุกคนโอ้สมมติว่านี่คือกีตาร์แล้วกันนะ
<laughs> ไม่รู้ของฉันจะล็อกหรือเปล่านี่
คนแรกคือคนนี้โอ้โหล็อก
โอ้ย
โอ้โห
มาก
ย
เอาไปเลยห้าคะแนนนะให้ห้าคะแนนเลย
โอ้โหตาต่อไปเอเลี่ยนเลยเออ
อะไรฮิปฮอปปะเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะเอาเอาไปสามคะแนนนะกลางๆกลางๆเออยังว่าอะไรบางทีของไม่อำนวยใช่ไหม
ฉันยังไม่รู้ฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันแต่งอะไร ใช่
ต่อไปตาฉลาม
โอ้โหของฉัน นี่โอ้โห rockstar มีไฟด้วยอาจ้า
โอ้โหย
อาจ้า
อ่ะให้สามแล้วกันนะ
เป็นเล่นมายากลที่ไหนนี่
<laughs> เออมีหมวกได้
โอ้โห เสกมายากลที่เท้าที่ไฟไฟที่เท้าสิเฮ้ยอย่าพูดอะไรของฉัน
ไอ อันนี้ตาฉัน เนี่ยล็อกไหม
ใช้ได้นะเจ้ากบ
no comment เลยนี่
โดมีกีตาร์จำลองด้านหลังด้วยนะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กีตาร์ของจริงเดี๋ยวรอหันหลังกัน
ไหนวะ
คนนี้
โอ้โห
โอ้ยใช้ได้ใช้ได้
อ่าสามแล้วกันทุกคนครับกลางๆนะคนนี้
ฉันให้สามด้วย
ฉันให้สี่เลยคนนี้
อะ
โอ้ยใช้ได้อยู่นะนี่หน้าตาดูล็อกอยู่นะนี่
อ่ะฉันให้สองคะแนนละกัน
อ่าใช่สามแต่ว่ารู้สึกว่าชุดจะซ้อนกันด้วยไม่เอาอันเก่าออก
ฉันให้หนึ่ง
โอ้คนเยอะรอบนี้โอ้โหคนนี้
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
มันไม่ล็อกเลยทุกคนอ่าไปหนึ่ง
น่าจะล็อกเอาท์ไปแต่งตัวใหม่ได้นะเนี่ย
เออ
<laughs>
ว้าย
โอ้โห
ทรงผมซ้อนกันสุดหล่อที่
เอาว่า
เอาไปเลยสี่คะแนน
ฉันให้สามคะแนนพอแล้วกันกลางๆนะคนนี้
อ่าฉันให้สองหมดแล้ว
มาดูซิว่า จะเป็นยังไงเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันได้อันดับสาม
เฮ้ยฉลามที่สาม
เอามา
เอ้ยวันดีทุกคนนี่คือฉลามสุดหล่อนะดีไซเนอร์ชื่อดัง
เอ้ยแต่ประเด็นคือดูดิผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็ฉลามเป็นผู้ชายว้าว
ว้าว
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะ
ยืนหนึ่งในหมู่ผู้หญิงเฮ้ยสุดยอด
เออประวัติศาสตร์
โอ้โหแต่งไงดีเนี่ย
นั่นเด
เออนั่นนี่นี่ประวัติศาสตร์อย่างนี้มันดูไม่เข้าแว่นสีดำมันดูไม่ใช่ประวัติศาสตร์มีแมงมุมเกาะไหมแบบรับรู้ว่าความเก่าอะไรเงี้ยเราโหประวัติศาสตร์ไม่มีเลยสักอันนะทุกคน
อย่าเสียใจเจ้ากบพวกฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
ฉันก็ไม่มี
เฮ้ยประวัติศาสตร์นี่อาจจะไม่ใส่เสื้อก็ได้นะเนี่ย
ไอเออใช่ใช่
ยุคหินอ่ะ
เออแบบยุคหินเออเออจะว่าไปเอาแบบไม่ใส่เสื้อแล้วกัน
เฮ้ยสิบวิแล้ว
เฮ้ยเวลาจะหมด
ในคลิปนี้ฉันไม่ top form เลยเพราะว่าไม่มีของที่แบบดีๆเลยว่ะมาดูคุณผู้หญิงคนแรกคนนี้ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์น้ำแข็งแน่นอนเจ้าหญิงอะไรเงี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าหญิงถือตีศูนย์เอาสามไปเลย
เอาไปสามแล้วกันนะ เออมีตีศูนย์ที่แบบไปทิ่มแทงต่อไปน่าจะตายเอเลี่ยนใช่ไหม
ลาลาดูของอ่ะไม่ใช่ของฉันนี่หว่า
อ่าไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เอเลี่ยนไอ้นี่ดูน่ารักนะเหมือนแบบหญิงสาวสมัยก่อนนะ
เฮ้ย
เออเออว่ะเฮ้ยดูดีดูดี
เอาไปสี่เอาไปสี่
โอ้ย
ให้ซีให้ซี
ฉันให้สามละกัน
เฮ้ยฉลาม
โอ้ยเอ้ยฉลาม
เฮ้ยเฮ้ยฉันคือคุณเลนโกคู
เฮ้ย <laughs>
เล่นโงโคลืมเซตผมเหรอ
ปราบอสูร
เออเอาไปสามแล้วกัน
เอาไปสามเลยเฮ้ยจะกบอ่ะ
ไปตาฉัน
<laughs>
ขออธิบายหน่อยนะครับอันนี้คือประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อไงเออเพิ่งอาบน้ำเสร็จแต่ว่าโหวตโหวตโหวตเยอะๆก่อนเดี๋ยวผมไปแต่งตัว
อะไรวะเนี่ย <laughs>
เฮ้ยน่ารักดูแบบโอ้โหผู้หญิงมีแต่น่ารัก
เฮ้ยหญิงสาวที่มาจากแดน
อ๋อแต่ว่า
แดนไหนนี่ <laughs> แดนไหน
ไอ้ฉันว่าต่อไปเอเลี่ยนแน่เลยเอ้ยถูกด้วย
เฮ้ย หวัดดีฉันมาแล้ว
ไอ้ ดูแบบเป็นการแต่งตัวผู้ชายสมัยก่อนจริงนะแต่แบบพอมันมีสัตว์ประหลาดมันก็ดูแปลกๆเออให้สามแล้วกัน
ให้สามเหมือนกัน
เป็นคนเล่นของไง
อ๋อคนเล่นของ
เล่นของเล่นเหรอเอเลี่ยน
<laughs> ของเล่น
<laughs>
เออประวัติศาสตร์ยุคไหนวะนี่ใช้ได้เลยเอาไปสามมาสามเอ้ยให้สองพอสองโอ้โหย
ข้ามไปเลยได้ไหมคนเนี้ย
คนนี้นี่น่าจะประวัติศาสตร์เมื่อกี้แน่เลย
<laughs>
หมดแล้วมาดูสิ
เฮ้
ไอ
เอ
ย
้
เลี่ยน
เอเลียนที่หนึ่งมา
เย้โอ้โหโคตรดูดีตัวฉัน
ผู้ชายอันดับหนึ่งอะเออ
เออ
เออเฮ้ยความภูมิใจของเราชายชาตรี
ว้าว
เออ เกมนี้เป็นเกมที่แบบอวยผู้หญิงไงผู้ชายชนะได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ย
ถูกต้อง
เอาล่ะรอบนี้รอบสุดท้ายกลับไปที่โรงเรียนเหมือนงานเลี้ยงรุ่นเลยประมาณนี้
ต้องแต่งตัวเท่ๆให้เพื่อนๆเชยชม
เอ
เอ
อ
อ
เอากีตาร์ไปหน่อยละกันไปดีดให้เพื่อนฟังโอ้นี่คนหล่อเลยหน้าตานี่ก็แบบโอ้โหหล่อๆเลยโอ้นี่หน้าเข้มไปนะทุกคนเอาแบบหน้าเป็นมิตรหน่อย โอเคหน้าเป็นมิตร
มิจฉาชีพนะเจ้ากบ
ว้าย
ว้ายไม่ใช่แล้วก็แบ่งนี้ด้วยแบบเป็นนักดนตรีเล่นทั้งกีตาร์เล่นทั้งกลองความสามารถสูง
ฉันรู้ว่านายเล่นคองแต่นายจะแบกคองไปด้วยหรือยังไง
เออความสามารถสูงในการแต่งตัวนักดนตรีจะประมาณนี้ทุกคนครับไม่มีอะไรมาก
เฮ้ยเผลอแป๊บเดียวเวลาจะหมดอีกแล้ว
เออ
โอ้ยหมดไวจริงๆ
มาดูซิว่าคนแรกนั้นเป็นยังไง
อ๋อหอย back to school
โอ้สมกับยุคนี้เลยยุคโควิดโอเคไปสี่คะแนนคนนี้โอ้ยน่ารักมากเลย
โอ้โห
เฮ้ยดูดี
อ่ะ โอ้แต่งแบบสวยมากกับสี่
โอ้พอเป็นโจทย์นี้แล้วแต่งดูดีกันทุกคนเลยมั้งนี่
เออแต่ละคนก็จะมีสไตล์ตัวเองไง
แต่ว่าคนที่ดูดีที่สุดก็ต้องเป็นฉัน
เราจะรอดูไอ้เอเลี่ยนมา
เฮ้ยฉันอ่ะ
เจ๊
อ้าวนี่นายก็เล่นดนตรีเหมือนกันละนี่
<laughs> แต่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 แล้ว
โอ้โห
ตื้อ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 
โอ้นายจะไม่ได้เล่นแค่ดนตรีเล่นตลกด้วยอ่ะ
ว้ายเฮ้ยฉลามอ่ะ
ไม่ถึงตาของฉันแล้ว
อ๋อหอย
หนุ่มหล่อที่
โพซ่าด้วยเออ
อ่าไปสี่ไปสี่
ให้สี่ให้สี่อ่ะ
มาดูตาฉันในเล่นดนตรีเหมือนกัน
<laughs>
แต่เหนือกว่าเอเลี่ยนคือเล่นสองอย่างในทีเดียว
นายแบกอะไรมาเยอะแยะขนาดนี้นี่
ไอ้ผู้หญิงแต่งน่ารักกันทุกคนเลยนะเอาจริง
ใช่
นี่เอาไปสี่
คนนี้ฉันก็ให้สี่ละกัน
ส่วนฉันให้สามน่ะ
ว้า
โอ้โหน่ารักอีกแล้วอ่ะ
ว
เอาไปสี
เฮ้ย่โอ้ให้ห้าเลย
โอ้ยว้าวตรงสเปคนายเหรอ
เออตกสเปคโดนใจฉัน
ใช่อันนี้เหมือนโจทย์อิสระเลยนะเนี่ย
เออใช่สลาดเลยแหละ
ใช่
โอ้คนนี้ก็น่ารักอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเอาห้าไปเลย
ย กระเป๋าทะลุ
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องไปสนใจนั่นนะเอาล่ะอันนี้
โอ้มีคนผิวสีด้วย
โอ้โห
หมดหรือยังนี่
โอเคมาแล้วมาดูซิอันดับเท่าไหร่
โอ้โหย
อันดับหก
เอเลียน เอเลียนสุดท้าย
เออ อะไรกัน
เอเลีย
เป็นเพราะนายเล่นดนตรีเครื่องเดียวไงเอาล่ะทุกคนก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ
น แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้แล้วก็อยากได้อิโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้น
และโจทย์อะไรวะเนี่ย
มันคือโจทย์ท่องเที่ยวแต่เราไม่เล่นแล้วไปเลยทุกคนบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย